เอาจากหอย
น่ารัก
จากหอยแล้ว
<laughs>
แล้วว่ามันติ
ไอ้นี่ไงเดี๋ยวเราก็
โดดนั่นแหละ
ไม่เท่าไหร่
ไม้ละสิบพันกีบ
อุ้ยเป็นแซ่บ เดี๋ยวหากล่องก่อน
มันมีเจาะอันนี้กินเลยที่เจาะอยู่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เคยกินว่าท่าน
บอ
มีหอย
นี่อันนี้หอยอย่าง
อันนี้หอยกระจี้ลี่
ไปจุ๊บ
อืม
แต่ไม่ต้องจุ๊บ
อันนี้ล่ะ
อันนี้หอยกระจ้อยลอย
กินแต่ปากมันอย่างเดียวเลยไม่ต้องจุ๊บดาก
รอแป๊บผมนะ
อ๋อเขาไม่เขาไม่
ก็จ่ายตังค์อยู่นี่เดี๋ยวไปเอาของกัน
ตัดดาบ เขาไม่
เอาลืมตังค์เหรอ
เอาตังค์
โอ้เอาอีกแกมา
เอ้ยห้องรู้ที่ห้องเปล่าวะ
ใช่
จ่ายตังค์ลืมตังค์ลืมตังค์คน
เออไปให้หนูไปด้วยไหมไปเอาตังค์ด้วยไหม
ไป
<laughs>
แม่ค้าสวรรค์นี่สวยนะ
เออ
แม่นบอก
แม่
ไม่รู้หอยจะอร่อยเปล่านะลองชิมเอา
อร่อย
เอาลองชิมชิมเรื่องไม้ดิ อ่าลองเครื่องเขารอตังค์เรากินรอไง
กินกินยังไงต้อง นี่เหรอ
ได้
อ่าจำจำ
จำบอก จำหลายบอก
เอ่อปกติ
ได้ชิมเบิ่งกันก่อนเด้อจะได้แซ่บบ่
นี่หอยอย่าง
ปลาหอยเชอรี่
รู้ด้วยนะ
ไข่เชอรี่ที่เขา
แล้วเนี่ย
หาตามทุ่งนาที่มันแห้งแล้ง
เหมือนกันเหมือนกันหอยเชอรี่เหมือนกัน
อ๋อต้องยำ
มุดกินอยู่
แต่ถ้าหอยหอยขมนี่ต้อง
อ่าอ่า
รูดเอา
ชิมชิมชิมเอาชิมก่อนรอดเดี๋ยวจะได้ต่อ
เอาคนละโต๊ะเด้อ
อ่าอ่าแบ่งกันเอาเอาทานแล้วคันนี้ อ่าอ่าทานแล้ว เป็นไงอ่าคันนี้ตามผม
เป็นไงรสชาติ
อืมนี่อร่อยอ่ะเปิ้ลเลย
อืม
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 อืม สุดยอด
เอาซูมซูมให้ดูใกล้ๆหน่อย
อร่อย
อ่าเอาชิมชิม
อ่าเป็นไงเอาเอาดิ
แล้ว
เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง
ชิ้นเดียวพอ
เหรอ <laughs> สรุปคือ แซ่บ
แซ่บแซ่บแต่ว่าอยากลองหลายๆหอย
แม่นต้องลองหลายๆหอย
อยากลองหอยอยากลอง